ถาม
รู้แล้ว
กวาง
ใช่ก็ถามโอ้
กวางนะกวางโอ้จากอลาสก้า
โอ้มีน้ำแข็งเลย
วันนี้เรามีอาหารเยอะแยะนะครับ ทั้งปลาแซลมอนแซลมอนกับอะไรนะ
ไซมอน
กับแสงสว่าง
นี่ครับไซมอน
ใช่ใช่
อ่า
ปลาอะไรนะ
อ่าปลาแซลมอนกับปลาวาฬ
นี่ปลาวาฬเนื้อ
ปลาวาฬกับอะไรอีก
อันนี้อันนี้ทำอะไรกินแล้วเนี่ยทวิตทวิต
ครับ
อย่าลืม
อันนี้นี่ปลาอะไรนี่ปลาอะไร
ครับนี่ปลาปลาวาฬครับ
อย่าลืมเอา
อ่าปลาวาฬ
อ๋อครับครับ
อย่าลืมออก
ปลาวาฬกับปลาอะไรอีก
อันนี้ปลาวาฬ
ไปถ่ายปลาแซลมอนสิ
แล้วก็กวาง
ก็กวางอันนี้ไม่ใช่ปลาแซลมอนมั้งเนี่ยปลาอะไรเนี่ย
นี่ปลาวาฬเนื้อปลาวาฬ
เนื้อปลาวาฬ
นี่เครื่องในปลาวาฬเนื้อปลาวาฬ
เนื้อปลาแซลมอนอยู่ไหนอ่ะ
ปลาแซลมอนยังไม่ออกเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าปลาแซลมอนมาใส่
แซลมอนอยู่นี่
อันนี้กวางนี่อ๋องี้เหรออ๋อ
กวางคาริบู
อ่า
อันนี้กีส
อ่าคาริบูอ่ะ
อันนี้นกป่า
อ่ะ
นกหงส์นกหงส์
นกหงส์นกหงส์
มันตัวอะไร
ลาบนะ
วันนี้เรากินของแบบว่าโอ้โหแข็งมากเลย
ตรงจากอลาสก้าเลย
อลาสก้าขั้วโลกเหนือเลย
ปลาเก็บก็ได้เนี่ย
คนเมืองไทยเลยเขาคนเมืองไทยเลย
หากินยากมาก
หากินหากินกินไม่ได้เหมือนเราหรอก
หากินไม่ยากยากมาก
ยากแล้วก็ราคาแพงด้วย
ราคามันแพงเหลือเกิน
โอ้โห
ค่อยอยากกินแซลมอนกับวาซาบินะตอนนี้นะ
มีซาบิมี
โมเมน
เนี่ยปลาทู
ปลาแซลมอน
ไม่ใช่ปลาทู
ถั่ว
เน่นบ่
แซลมอนมันหัวมัน
เออนี่ก็ว่าเนื้อมันก็เป็นสีแดงเลย
นะเนี่ยปลาทู
เอ้ยเอ้ยตัวค่อยแล้วบัดนี่
แซลมอน
ตัวละ
มันมีหลายมันมี
ตัวละ
อันนั้นมันไอ้
ตัวละบัดนี้ตัวค่อยละ
มันมีหลายพันต้องถาม
ให้พี่หนอมมายืนยันตัวตนหน่อย
ต้องถามทินวัฒน์แก
ให้พี่หนอมมายืนยันตัวตนพี่หนอมไปไหนอะพี่หนองอะ
มันมีหลายพัน
เดี๋ยวมา
มันมีหลายพัน
ป๊าด
อันนี้ milkfish
นี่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 
บ้านเราบ้านเรานิดเดียวสามสี่ร้อยนะ
โอ้แพง โอ้สามสิบแล้วเป็นพันนะพี่ เป็นพันนะไม่สามสิบร้อยเป็นพันนะมันแพงมาก
ใช่ใช่
ไหนไซมอนเอาไซมอนมา
อ่าอ่าหั่นให้ค่อยหน่อยนะกินกับวาซาบินะ
นี่นี่ไซมอน
เออนั่นอ่ะรวิททวิตจัดการหน่อย
ไซมอนมันต้อง
นี่สองอันตัว
มันต้องมีแก๊ส
เออเออใช่
อืม
เอาสองตัวเดี๋ยว
ปลาอันนี้มันไม่ใช่ไซมอน
มันแม่นอะไร
แมนเขาว่าแมน
ป้าพี่ใหญ่นะภาษาพี่หนอง ขอบคุณพี่ใหญ่สนองนะครับ
เฮ้ยคนเคยบริษัทก็ดีอยู่
โอ้โห
นี่แนวเบิ่งดูครับนี่แม่นบ่เนี่ย
ของผู้ใหญ่สุเทียนนะ
เนี่ยเห็นไหม
เพิ่นพดในกลุ่มไลน์นะกลุ่มไลน์แท็กซี่นะโอ้โหเงินของผู้ใหญ่สนองเป็นโอ้โหหลายหมื่นเหรียญนะเนี่ย แกโพสต์ให้เราดูโอ้โห
แซลมอนทั้งบัดละ
ไม่ธรรมดานะพี่พี่สนองนี่
ไอ้แซลมอน
ตอนตอนอยู่เวกัสเป็นพ่อใหญ่สนองไปอยู่อลาสก้าเป็นเสียส
อ่า อ่ะเสียสนองป๊าดเห็นเห็นแกโพสต์มาป๊าด
ดีอยู่มี
เงินเป็นหลายหมื่นเหรียญเนี่ย
โดดตุ้ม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 จริงละ
อ่าทวีทวิตไปแล้ว
อันนี้มันแต่ตัวนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่
อ่าไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็น
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้มันมันมันเขาเรียกว่าปลา
ปลาอะไร
บ้านบ้านบ้านเราเรียกปลาชิโด
เราเราจะไปทำลาบใช่ไหมอาทิตย์หน้า
อ่านี่
อาทิตย์หน้าเราจะมีปาร์ตี้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เกล็ดมัน
โอ้ยยังพยาจินวัฒน์ยังไม่ได้ปลา
มันโดดมันโดดมัน
อาทิตย์หน้า
มันฤดูมันเป็นฤดู
อาทิตย์หน้าใคร
อาทิตย์หน้ามาที่เท่าไหร่อ่ะ
วันเกิดเหรอ
ไม่อาทิตย์หน้าเลี้ยงเลี้ยงส่งพ่อใหญ่แน่มันกลับเมืองไทยได้เนี่ย
อืม
อ๋ออย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่าอย่าอย่าเพิ่งเหรออย่าเพิ่งวาสัน
เอาแร่แร่แร่ก่อนแร่แร่ตรงไหนสังมัน
นี่ปลาปลาแซลมอนปลาแซลมอน มีดคมบ่ล่ะ
นั่นแหละดูมีด
อยู่นี่ตัวนี้เลยเรื่องแบบต้มแซ่บโอ้คิดฮอดด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์เมื่อคืนโทรหาสี่ทุ่มโทรหาโอ้เนี่ยของของจริงครับพี่น้อง
ผู้ใดเอามาไว้นี่พี่ผมพี่
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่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 
แต่ไม่เหมือนนะ
ไหน
แซลมอนรุ่น
มิมี่ใช่ไหม
ไหนไหน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปลาแซลมอนนะ
เพราะว่าที่ซื้อจากที่ซื้อตามร้านน่ะมันเนื้อไม่เป็นแบบนี้
อ้าวเหรอ
เนื้อมันเป็นลายสีส้มๆนะ
เอา ไง เอาไง
มันไม่เป็นลายนะเนี่ย
อันนี้อันนี้มันคืออะไรอ่ะ แต่ว่าถ้าปลามาจากอลาสก้าก็คงโอเคละเพราะว่ามาจากน้ำเย็นนะ
โอ้ไม่คนละคนละพัน
เนี่ยฟันธงเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ละแบบเนี้ย
มันกินไม่ได้
ไม่ไม่ใช่ละ
เคยเบิ่งสารคดี
ไม่ใช่ปลาแซลมอนละ
ไม่ใช่ละ
เคยเบิ่งสารคดีอยู่
ไม่ใช่ละ
ไม่ไม่ใช่ปลาแซลมอนละ
มันเนื้อ
เอาใส่เบิ่งนี่มันเบิ่งเบิ่งเอาเขาบอกว่าตัวนี้บ่แม่นใครบอกอยู่ตัว
ตัวตัวนี้บ่แม่นเนาะ
อันนี้บ่แม่น
เอาตัวไม้เอาสั้น
อันนี้บ่แม่นไซมอน อันนี้มันไซเมอร์เก็บขาเก็บเล็กเล็กเนี่ย
อ่าแซลมอนแซลมอนแซลมอนว่า
ใช่ว่าแต่นี่เขาเรียกว่าปลาทู
ตอนนี้ก็คือว่าปลามาเยอะเหลือเกินนะครับ จากอลาสก้า
อ่าตัวนั้น
อ๋อเดี๋ยวเลือกเลือกเลือกตาใสหน่อย
เอาเอาเอาตัวนี้เอาไปก่อน
อันนี้อันนี้เก่าไปเดี๋ยวขอตัวใสๆหน่อยเออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
แม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่พ่อใหญ่
แม่นแม่น
เอาตัวเดียว
โอเคโอเค
อ่าตัวเดียวก่อน
เอาตัวใหญ่ก่อน
อ่าตัวเดียวพอตัวเดียวพอ
อ่าไปไปหันกันเอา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 ตัวนี้เอาไปก่อน
ตัวนี้จะย่างนะตัวนี้จะย่าง
อย่าลืมต้มต้มตัวนี้ด้วยต้มแซ่บ
ตัวนี้ย่างตัวนี้ย่างครับตัวนี้
อ่ามิมี่ทำอะไรน้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มด้วย
จิ้มกับปลาหวาน
ใครกินปลาแซลมอนนะปลาแซลปลาแซลมอนนะ กินวาซาบิอ่ะ
มีมีเครื่องแล้วใช่ไหม
มีมิมี่เอามาให้เมื่อกี้น่ะวาซาบิอ่ะ เออ เอาตัวนี้เลย
เดี๋ยว
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาหั่นเลย โอ้ยบ่ต้องแล้ว
แต่ทำไมดูมันไม่ค่อยเหมือนเนาะ
ใช่เปล่า
ไหนตัวนี้ไม่ใช่
เอาละ
ตัวนี้ไม่ใช่ อันนี้ปลาปลา
ทำไม มันไม่ใช่หลายตัวเลยเกิน
อันนี้ปลา milk milkfish
ผู้ใหญ่บิน อ่าผู้ใหญ่บินเสร็จแล้ว ผู้ใหญ่บิน
เฮ้ย
ไอ้ตัวนี้เขาบอกบอกแม่นนะ
ไหนตัวไหน
มีแต่แซลมอนสนเจิ้นทั้งนั้นเลยเนี่ย
เขาบอกว่าตัวแม่นนะ
เอาผ่ายัง
ยังไม่ผ่า
เอาผ่าดูผ่าดู ปลา milkfish เนี่ยแซลมอนตัวนี้
คนละอันใช่ไหม
เอาจังไหนเนี่ยบัดนี้เอา
ผ่าพิสูจน์
แซลมอนสนเจิ้นเหรอเนี่ย
ไม่เสนแหละแซลมอนอลาสก้ามันหลายพันไง
แบบนี้มันกินดิบไม่ได้นะแบบนี้
กินไม่ได้แบบนี้
ไม่ เอาตัวกินดิบได้นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่นะสีเนื้อก็ไม่ใช่แล้ว
อ๋อเละแล้วงานนี้เละตุ้มเป๊ะแล้ว
ได้ย่างทุกตัว
อืม นี่ขนาดสั่งออเดอร์ช่างมาจากเนี่ยพิเศษเลยกุ๊กมือหนึ่งของลาสเวกัสเลยนะเนี่ย
บอแมนแล้วบอแมน
<laughs>
ไม่ใช่ย่างอีกแล้ว
โอ้บ่แมนไว้
อันนี้ย่าง
บ่แมนบ่แมน
ย่างโอ้ยบอลเพิ่นอยากกินย่างป่ามาเนาะ
บ่แมน บ่แมนบ่แมนไว้บ่แมน
แซลมอนทั้งหมด
เนื้อเนื้อมัน
แซลมอนแซลมอน
เป็นพันแซลมอน
อ่อนแล้วพี่ไผ่เนื้อมันนี่
ฮะ
ผู้ใบ
แล้วเนื้อมันไม่ค่อยนี้
มันคือปลาอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ว่าจะไปดูเฉพาะคิงแซลมอนอย่างเดียว
เนื้อมันไม่ได้เลย
ได้ได้ตัวนี้ได้
เอาให้แกกิน
ตัวนี้ได้
เนี่ยตัวนี้
ได้ไหม
ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
มันมันจะอุ้มน้ำเนื้อมันอ่ะ
สีอะไรเนี่ย
อ่าตัวนี้ได้ตัวนี้ได้พ่อใหญ่
เนื้อเนื้อมันอันนี้เกินไปนะพี่ไผ่
มาเอาเอาเนื้อมาเอาเนื้อตัวเนื้อตัวนี้มา
ได้
เอามา
เอาไปไหม
เพราะว่าพ่อใหญ่ธินวัฒน์ยืนยันละว่าสัน
ยืนยันยืนยัน
ยืนยัน
แซลมอนแน่นอน
คือว่าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่น้อนางสัน
โอเค
ถ้างั้นจะเอาเฉพาะตัว
เอาตัวนี้เอาตัวนี้มาเลย
นา
เอาวาซาบิวาซาบิมา วาซาบิใส่ถ้วยมา
ๆอืมเอาเฉพาะหนาๆนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละพ่อใหญ่
ลองดูก่อน
เออลองดูลองดู
ลองดูก่อน
วาซาบิใส่ถ้วยมา
ตอนนี้เตรียมย่าง้แล้ว
โอ เอา ผมกับธินวัฒน์เป็นหนูลองยาก่อน
อืม
<laughs> มีมีดเตรียมวาซาบิให้ละ อ่ะ
เข้มข้นเลยนะเข้มข้นเลยนะ
หั่นเลย หั่นให้เข้มข้นเลย
ฮะ
วาซาบิซอส
วาซาบิซอส
พอไหมคะ เอาไปลองก่อน
อันนี้อันนี้เขา
เอาไปทั้งขวดเลย
เขาเขาเอาอะไรใส่ใส่ด้วยนะน้ำอะไรนะไม่มีน้ำเหรอจะเอางี้เหรอ
อ๋อซีอิ๊วขาวเหรอ
โอ
ซีอิ๊วซีอิ๊วซี้อิ๊ว
ยมันกินได้ไงไม่มีซีอิ๊ว
<laughs> เออซีอิ๊วใส่ด้วยอันนี้อะไร
อันนี้พอแล้ว
อ่ะลองหน่อยลองหน่อย
เนี่ยซอยซอสอันเนี้ย
อันอันนี้พอแล้วกวางเราเดี๋ยวเราเอากวางออกไปตั้งก่อน
มากวางกวางแป๊บหนึ่งกวางทีหลัง
ขยับไปนะอ่า
อืมอันนี้เอาวาซาบิ เอามา
จะดูตัวนี้ให้
โอ้เลือดมันไหลลงนี่ป่ะ โอ้ไม่ธรรมดาโอ้ส้ว่างมากเลยวันนี้
โอ
สว่างสวายเลย
สว่างสบายละ อ๋อยังขาดกี่หลอดอันนั้นสาม
เอาวะ
ถ้าถ้าเปลี่ยนหลอดยิ่งสว่างกว่านี้นะ
โอ้ย
เดี๋ยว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 
เนาะซ้ำนี่ก็พอแล้ว
เดี๋ยวปีนี้วันเกิดวันเกิดพ่อใหญ่พ่อใหญ่นะจ้างจัดใหญ่ปีนี้จัดใหญ่จัดใหญ่ จัดใหญ่เลยเอาเบา
ถามต้องถามพ่อครัวก่อนว่างหรือเปล่าก็จะให้จุดจุดวันไหนวะ
เออว่างว่างพ่อใหญ่ครัวว่างตลอดพ่อใหญ่พ่อครัวว่าง
ไม่ ยิ่งยิ่งหลอดเก่ามันยิ่งกินไฟนะ
เออนั่นแหละไอ้อันนั้นอันนั้นอันนั้น
มันมันติดนะพี่ไผ่มันติดนะ
ฮะ
อันนั้นนะเขา
มันติด
ไม่
ดูแล้ว
นะฮะ
ไม่เป็นไร
ว่าว่ามัน
ขอ
เอานะ
โคมเท่ากันแต่ว่า
ขอขอ ขอให้หั่นเนื้อขอให้หั่นเนื้อมา
ราคามันไอ้มันกินไฟกว่ากัน
เนี่ยนะ
มันจะหายากเปล่าอันนั้นไอ้หลอดหลอดแบบนี้
อ๋อไม่ไม่ยากอาจารย์
เหรอ
หั่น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 
อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ให้
หั่นหั่น
สนุกเท่ไปเลย ร้านเฟอนะ สนุกเท่ไปเลย สนุกเท่เลย
เดี๋ยวนี้โฮมดีโปมาเอา แอล อี ดี มาขาย เป็นแอล
ใช่ใช่
อี ดี หมดเลยนะ
เออคือคือเคยเป็นตัวอย่าง
เออได้แล้ว
อันนี้แพง
อันนี้ธินวัฒน์ยืนยันว่าแปลปลาแซลมอนใช่ไหม
ไอ้กินไฟ
ฮาโลเจน
หาซื้อ
แต่หนูก็กินปลานี่แหละ
ร้อน
ผม
ทุกวัน
ผมมาซื้อแบบเด็กเลยไม่ติดแต่อันนั้นก็
ธินวัฒน์ยืนยันแล้วนะ
โอ้ลองมาแล้วใช่ไหม
ไม่
อืม
เพราะว่าถ้าปีก่อนๆเนี่ย
เอาเอานี่เป็นเอาสองตัวนี่
ใช่ไหม
เริ่ม
เอาเอาสองตัวนี่
ถ้าไฟรถยนต์น่ะการไป แอล อี ดี หมดอ่ะ
เหรอ
ไฟหน้าผม
อ่าหั่นเป็นชิ้นเลย
กด
ประหยัดประหยัดลงกว่ากัน
มีตะเกียบเหรอตะเกียบตะเกียบสองอัน
ใช่กดกดเข้าไปปุ๊บมันบอกเลยว่า รถ
มันมีแต่มันเก่าแล้วนะอยู่ตรงเนี้ย
อ่ามาให้ธินวัฒน์กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งรอแล้วกลับมากินข้าว
กับของผม
ครับผมเดี๋ยวไปรับไง
เออ
อ๋อ
จะลองดูว่ามันแม่นบ่
แบ่งไปจากตลาดแล้วกลับมากินข้าวเลย
พี่พี่ชาติชายล้างก่อนนะ
อ่าได้
เพราะหนูรู้สึก
กินปลาสนอง
ของธินวัฒน์มาอีกอันหนึ่ง
เทไทยสนอง
บอกไม่ไม่ไม่กล้าพูดปลา
ให้หยังนี่ให้หยังบัดนี่
ไม่
หาหามีดบ่
ไม่ถ้ามีดไม่คมมันจะไม่นี่ไง
โอเคโอเค
เหลือปลาสนอย
ไปไป
อืมหั่นเลยหั่นเลยแบบนั้นแหละ
มีดมันไม่
คาริบูไม่เป็นกวางคาริบู
อ่ามีดมันไม่คม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นกวางแล้วเหรอ
อ่ะ
เป็นกวางเป็นอ่า
อ่า
มีดไม่คมพี่ไป
คือมีดไม่คมไม่บ้านนี้กลัวเมียนะ
อ่าเออเออเออ
ถ้ามีด
ผ่านผ่าน
ถ้ามีดไม่คม
ไม่ใช่ห่านหงส์
อื ม
หงส์หงส์
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
ระดับเรามันต้องกินหงส์ไม่ไม่ไม่กินห่านได้ไง
อืมลองดู ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
อ่ามีด
ถ้าแม่นก็แม่นถ้าแม่นก็คือแม่น
ไม่ชิมดูรสชาติก่อน
ใช่
อ่า
อืม
แต่เนื้อมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่ไง
อ่ะแล้วก็จะชิมด้วยเหมือนกันเหรอ
ฮะไม่เป็นไรหรอกนะพี่ไผ่อย่างนี้ก็ได้นะ
ตัวไหน
ลองลองดู
ตัวไหนปลาเสียบ
ลองว่ามัน
นี่มันมันเป็นเส้นแล้วไงมันหั่นไม่ได้
ขอให้มันเป็น ปลาแซลมอนนะ
แม่มันเป็นเส้นอย่างนี้
เออวางอะไรเนี่ยโอ้วางเนี่ยเนี่ย
นะ
พ่อครัวมาจากรีสอร์ท
เออเออเออ
top one of
เออเออ
of ลาสเวกัสเนี่ย
เออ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 
ปลา
อ่ะมัน ตัดไม่ได้เลย
มันนะ อ่ะพอละนะ
เอาเอาชิมดูอย่างนี้ก่อน
ชิมดูชิมดูอ่ะธินวัฒน์ชิมดู
มันตัดไม่ได้เลย
สองอัน
อืม
อ่ะชิมดู
นะ
อ่ะ คนละอัน
อืม
ชิมดูเบิ้ง เบิกเนี่ยบัดนี้แม่นแม่นปลาแซลมอนบ่
อืม นี่ครับ ของแซ่บจากอลาสก้า
อืม
เดี๋ยวแบบ
มันคืออยู่ว่าคือคือคือแซลมอนหรือเปล่า
มาร์คเขาให้
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ใช่ โอ้ตายหาละ
หวาน
มีนี่มันใช่แล้ว
อืม
ผู้ใหญ่เขาบอกว่าใช่แล้ว คอยสิตามไปแล้วบัดนี้
อืม ชิมดู ของอร่อยเลย
โอ้ลอยเลยเละอะไรงานนี้
เดี๋ยวจะหาน้ำมาให้
อืม ผู้ใหญ่ธินวัฒน์บอกว่าแม่นอีหลีว่าสัน อ่ะลองดู
ลองดูลองดู มันต้องมีน้ำ
จิ้ม วาซาบิ
น้ำ
ขึ้นจมูกเลย
ว่า
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อือหือ สวรรค์บ้านนาเนี่ยใช่จริงด้วยไหม ใช่จริงด้วยไหม
เอาไหมเนี่ย
แกไม่คมผมว่าแก
ปลาแซลมอนสดๆเลยครับจากอลาสก้าอร่อยมาก
ใช่ใช่
อืม ช่างฝีมือดีมาก
แกไม่นิ่งนะ
บางๆเลยแต่เริ่มจะไม่บางแล้ว
หั่นบางๆแซ่บๆ นี่หั่นเสร็จแล้ว
ตัวนั้นบาง
โอ้ใช่ มาไม่เป็นประโยคเก้าเลย โอ้เนี่ยอาหารไม่เอาไปเนี่ย กิน
นั่นแหละควันทวนๆเลยนะ
ของ
ปลาอย่างปลาขาว
ปลาอะไร
โอ้ เสียเบิดเลยปลาขาวสั่นว่าปลาหนอง
ปลาอย่าง
ไปกินเถอะ
ปลาแซลมอน
ใช่ไหม
บอกว่าปลา